หิวไม่หยุด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำ3เมนูที่ทำเมื่อไหร่ก็รอดครับ เริ่มจากมาเตรียมไก่ก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้สะโพกติดน่องสัก4ชิ้นครับ เพื่อนๆหั่นแยกสะโพกกับตัวน่องออกจากกันครับ หลายคนคงมีคำถามว่า อ้าว เราเอาสะโพกไก่มาเลยไม่ได้เหรอ ได้ครับ แต่พอดีว่าในตู้เย็นผมมีอยู่แค่นี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ใช้นิ้วคำหาข้อต่อครับ เมื่อเพื่อนๆเจอร่องข้อต่อแล้ว เพื่อนๆหั่นลงไปตรงๆแบบนั้นเลยครับ เพื่อนๆก็จะได้น่องและสะโพกแยกส่วนกันครับ เมื่อเพื่อนๆได้ส่วนของสะโพกแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆมาเลาะกระดูกชิ้นสุดท้ายออกครับ ทำการเลาะไปแบบนี้นะครับ กระดูกที่ได้ออกมาเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะครับ เราเก็บเอาไว้ต้มน้ำซุปในภายหลังทำเมนูอื่นๆได้อีกนะครับ เมื่อเราได้สะโพกไก่ออกมาแล้ว เรานำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาทำการหมักกันครับ เริ่มจากซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขยำจนกว่าน้ำซอสทั้งหมดจะเข้าไปในเนื้อไก่เลยนะครับ ขยำให้แห้งเลยครับ จากนั้นเรามาปั่นกระเทียมสัก1กำมือครับ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ และเราพักไว้ก่อนครับ เรามาเตรียมเครื่องสมุนไพรครับ ใบมะกรูด กระชาย พริกชี้ฟ้าแดง พริกแกงเผ็ด 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็หน่อไม้ต้มครับ อันนี้ปริมาณตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ เมนูแรกของเราคือไก่กระเทียมครับ เรามาเริ่มเจียวกระเทียมไว้ก่อนนะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยครับ เจียวไปสักพักนึงเพื่อนๆตักพักไว้ก่อนนะครับ ให้กระเทียมเจียวเหลืองประมาณนี้เลยครับ เทน้ำมันที่ได้จากการเจียวกระเทียมออกนะครับ ให้เหลือติดกระทะไว้สักเล็กน้อยครับ จากนั้นนำไก่ลงผัดเลยครับ เมื่อเพื่อนๆผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ น้ำมันไก่ก็จะไหลออกมาเพิ่มอีกครับ ให้เพื่อนๆเทน้ำมันไก่ส่วนเกินออกนะครับ จากนั้นเริ่มปรุงรสครับ ใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะครับ และเพื่อนๆผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันสักพักนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ ใส่กระเทียมที่เราทอดพักไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ เติมพริกไทยอีกสักนิดหน่อยครับ คั่วให้เข้ากัน ได้แล้วครับไก่กระเทียมเมนูแรกครับ มาเริ่มทำเมนูที่2ครับใช้น้ำมันจากการเจียวกระเทียมเมื่อสักครู่นี้สักเล็กน้อยนะครับ นำพริกแกงลงผัดให้หอมเลยครับ เมื่อพริกแกงหอมได้ที่แล้วนำไก่ของเราลงผัดครับ ผัดให้สุกเลยนะครับ เมื่อผัดจนไก่สุกและพริกแกงเคลือบไก่จนทั่วแล้วนะครับ เรามาเริ่มปรุงรสกันครับน้ำตาลทราย1ช้อนชาครับใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่หน่อไม้ลงผัดครับ ผัดไก่กับหน่อไม้ให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะครับ เหลือโหระพาเอาไว้ใส่ตอนช่วงท้ายนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับตอนนี้กลิ่นจะหอมขึ้นมากกว่าเดิมเลยครับ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่โหระพาปิดท้ายครับ ผัดพอโหระพาสลดก็พอนะครับ เท่านี้แล้วก็จะได้ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ครับแล้วตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับ2เมนูมาต่อกันเมนูสุดท้ายครับ ให้เพื่อนๆตีไข่ไก่2ฟองนะครับกับน้ำปลา1ช้อนชา เราต้องการแค่กลิ่นครับเราไม่ต้องการรสชาติให้เค็มกว่านี้เพราะว่า อาหารของเรา2เมนูนั้นน่าจะรสจัดแล้วนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆนำเนยลงละลายในกระทะแบบนี้นะครับ จากนั้นเทไข่ลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆคุมไฟให้ดีนะครับ เพื่อนๆปรับให้เป็นไฟกลางครับ เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วเพื่อนๆปิดแก๊สเลยครับ ให้ใช้ความร้อนจากกระทะที่เหลือนะครับ ค่อยๆประคองไข่ครับ ให้ไข่ของเรา ไม่แข็งด้านแต่ก็ไม่เหลวจนเกินไปนะครับ จากนั้นนำเทราดบนข้าวแบบนี้เลยครับ จัดเสิร์ฟพร้อมกัน 3 เมนู กินเข้ากันเข้ากันเลยครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้า บ๊ายบายครับ ยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับ เมนูนี้ก็น่าดูนะครับ คลิกเลยครับ คลิกเลย